สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูแปลงมะละกอพิเศษ ไม่ใช่คอสองนะ แต่เรียกว่าคอหนึ่งจุดห้า คอหนึ่งจุดห้านะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ แปลงนี้เป็นของคุณพี่มันปูนะครับ เมื่อปีก่อนนะครับ ปีหกเจ็ดของเรานะครับ ปีก่อนอย่างที่ทราบกันราคามะละกอมันสูงมาก และช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนมันตกหนักทำให้ใบร่วงกันกระจายแทบทั่วทั้งประเทศไทย โอ้โห อลังการมาก ร่วงกันแบบไม่เหลือเลยนะครับ แบบนี้เลย เชื้อลงเชื้อราเข้าเต็ม โอ้โห อลังการ ใบนี่คือร่วงทำให้มะละกอขาดคอไปแบบ โอ้โห สุดๆนะฮะ อย่าว่าแต่ติดดอกเลย ก้านก็ยังไม่เหลือเลยครับ ก้านก็ไม่เหลือนะครับ ด้วยความที่ฝนมันหนักเกินเนาะ ทีนี้นะครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าผมเป็นคนคิดค้นวิธีการที่จะทำลูกให้มันติดกลางต้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมเป็นคนคิดค้นเลยนะครับ แล้วผมก็เผยแพร่ออกไปนะครับ รู้ไหมว่าทำยังไง ก็ใช้ชุดยาฮอร์โมนของไร่สีทองนะครับ ตอนนั้นใช้ชุดห้าขุนพลเนาะ ห้าขุนพลใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณสองเท่า แล้วก็ฉีดใบยอดดอกผล แล้วก็อัดไปที่ลำต้น อัดไปที่จุดที่ต้นมันยังมีตาอยู่นะครับ กิ่งก้านสามารถออกจากตาได้เป็นแขนง ฉะนั้นดอกก็ต้องออกได้เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกับทุเรียนนะครับ ผมก็เลยจัดเลยกระซวกเข้าไปฉีดเน้นเข้าไปนะครับ โดยการผสมยาอัตราส่วนที่มันเหมาะสม แล้วมันสามารถกระซวกกระแทรกเข้าไปทะลุผ่านชั้นผิวของผนังต้นได้ ทำให้มันมีขั้วดอกออกมานะครับ แล้วก็เอ้ย มันเป็นดอกจริงๆ แล้วมันสามารถพัฒนาไปเป็นผลได้จริงๆนะครับ โอ้โห เราก็ใช้วิธีการบำรุงทั้งทางดินแล้วก็ทางใบ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นทางใบเป็นหลักนะครับ เพราะว่า มะละกอคอสองอะไรต่างๆ ตอนนั้นนะครับ ระบบรากมันแฉะมาก มันค่อนข้างจะดึงสารอาหารขึ้นไปข้างบนด้วยความยากลำบากนะครับ มันจะโดนแขนงดักไว้นะครับ ก็เราจะเป็นการเอาสารอาหารจากข้างบนลงล่าง เราจะใช้หลักการนี้ฉีด ส่วนใหญ่จะเป็นการฉีดกัน เนี่ยครับ ภาพนี้หลังจากฉีดไปสองอาทิตย์นะครับ สองรอบนะครับ ชุดห้าขุนพลของเราฉีดอัดเข้าไปนะครับ ใบยอดดอกและก็ผลแล้วก็ลำต้นแล้วก็จุดที่เราอยากให้มันออกดอกนะครับ ออกผล ทีนี้มาดูกันนะครับ วันที่หกกรกฎาคม หลังจากฉีดไปแล้วสองรอบนะครับ ต้นก็ เริ่มมีลูกโผล่ออกมาที่กลางลำต้นนะ เห็นไหมครับ โอ้โห สภาพแปลง บางคนเห็นจะทำยังไงให้มันมีลูกจะทำยังไง ต่อมานะครับ ก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ บำรุงไปเรื่อยๆ ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาปี หกเจ็ด นะครับ ก็คือผ่านมาอีก สาม เดือนครึ่ง โอ้โห my god เลยนะครับ มันคือมะละกอที่มีลูกกลับมาเต็มต้นอีกครั้ง โอ้โห นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่มะละกอคอสองนะ มะละกอคอหนึ่งจุดห้า แล้วแปลงนี้พิเศษตรงที่ว่าสามารถวกกลับมาขายได้ในราคาที่ โอ้โห โคตรจี๊ดอะ สุดยอด มันคือเรื่องจริงนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากๆ ขอบคุณมากครับ